เช้าเรียบร้อยมาแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ร้าน Pun pon นะครับ วันนี้ก็จะมาดูโปเกมอนไซส์กลางนะครับ ขนาดกลางที่เราขายกันนะครับ ก็จะเป็นถุงแบบนี้นะครับ นี่ มีแปดตัวครับ ไซส์กลาง นี่ฮะ หนึ่งถุงก็ราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ สุดคุ้มครับ แปดตัวกลาง จะใหญ่กับตัวจิ๋วครับนี่ นี่ฮะ ไซส์ นี่ตัวจิ๋ว นี่ตัวกลางนะ นี่ครับ ในถุงนี้มีตัวเทพด้วยนะครับ อาซิอุสกับกบกิงโกกะครับ นี่ฮะ มีอาซิอุสทุกถุงกับกบทุกถุงครับ นี่ฮะ เทพแห่งโปเกมอน อาซิอุส นี่ครับ แปดตัว มีลูคาริโอด้วยนะ มีแถมเหรียญด้วยนะครับ ข้างหลัง เหรียญโปเกมอน เทง อ่ะ ดูถุงอื่นกันบ้างครับ นี่ นี่ ทุกถุงจะมีอาซิอุสกับกบ นี่ครับ มีเหรียญโปเกมอนให้ด้วยนะครับ นี่ สั่งกันได้เลยครับ หนูๆ นี่ครับ นี่ครับ เทพอะครับ โอ้โห มีทั้งเหรียญ มีทั้งตัวโมเดลโปเกมอน คุ้มจริงๆครับ ราคานี้ นี่ครับ ร้าน Pun pon ครับ เสิร์ชได้เลยครับ ร้าน Pun pon ครับ ขายของเล่นครับ นี่ เหรียญเฉยๆก็มีนะครับ เหรียญโปเกมอนนี่ เป็นปึก เหรียญกระดาษ แต่ถ้าซื้อแบบนี้มันก็จะมีแถมมาเลย เป็นไง สวยไหมครับ อาซิอุสอย่างเท่ ดูดิ งานเนี้ยบครับ งาน งานคุณภาพมาก นี่ครับ คุณหนูๆชอบใจก็สั่งซื้อได้เลยนะ ร้าน Pun pon ครับ สุดยอดมากครับ ก็พี่ก็ลาไปก่อนนะครับ หนูๆ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ